Yakyaika 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากเสร็จตรงนู้นมาแล้วก็มาตรงนี้ต่อนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องกวาดก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหญ้าคามันจะ จานจะไม่ลง เพราะว่าหญ้ามันพัน ก็ไม่เยอะหรอก แต่วันนี้ก็มีรุนมีอะไรด้วยก็น่าจะทั้งวันแหละ เพราะว่าลงจานก็ลงสองรอบนะคะ อันนี้ต้องกวาดนิดนึงเราตัดหญ้าไว้แล้วแล้วก็ฉีดพืชตรงนี้แล้วด้วย ฉีดหญ้าไอ้ฉีดยา คุม เราต้องกวาดก่อนเพราะว่าไม่กวาดออกเนี่ย อันนี้กวาดหยาบๆนะ มัน ไถไม่ลง เอาหน้าหางตก ไอ หางบัง ไอตัวล็อกมันรูด อีช่างก็มาหลายทีก็ลืมทำให้ทุกที ความมันลืมไหม มันเวลามันมาปุ๊บนะ มันจุดไหนมันทำมันก็ทำตามจุดนั้นนะเสร็จแล้วมันก็ลืมมันบอกเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ พอเสร็จแล้วกลับไปถึงบ้านเอ้าลืม ไอ้ปอก เราพลันอยู่ไหน ตัวล็อกไอ้นี่หางอะค่ะมันหลุดนิดนึง มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ คือมาตะกี้มันมานิดนึงฝนมากับกับ น้าแกกลัวว่าจะรุนไม่ไปนะแกกลัวมาก เพราะว่ามันยังไม่แห้งดีมันยังเปียกๆชื้นๆอยู่ แกบอกกลัวอย่างไรว่าถ้ารุนไม่ไปขึ้นมาก็ยิ่งเสียเวลา เข้าใจแหละ ไป อะไรเข้าตา ต้องรุนก่อนสักแป๊บ เขาลงจาน ครึ่งวันไม่น่าเสร็จแต่ต้องออกไปซื้อข้าวให้น้าก็ได้ เราถามน้าแกว่าน้าแกคดห่อไหมแกบอกผมไม่ได้คดมาผมคิดว่ามันน่าจะไอ้นี่ เมื่อเช้านะเราถามนะ ฝั่งเนี้ยยังไม่เท่าไหร่นะไอ้รุนเนี่ย ไอ้ตรงนู้นน่ะข้างกอกล้วยตรงนู้นมันจะมีน้ำต้มยางที่เขาทำยางแผ่นน้ำมันไหลมาตรงนั้นน่าจะลื่นตรงนั้นน่าจะรุนลำบากนิดนึง เยอะอะไรไม่นิดแต่ว่า อันนี้เดี๋ยว ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย 10 โมงกว่า น่าไม่เสร็จเที่ยง เดี๋ยวค่อย ไป ซื้อข้าวให้นะแกเดี๋ยวค่อยออกไป ถามแกแล้วนะแกกะว่าแกผมกะว่ามันจะ เสร็จเที่ยงก่อนเที่ยงอะไรประมาณเลยหลังเที่ยงทั้งนิดอะไรเงี้ยไปข้างนอกกินข้างนอกแกบอกอย่างนี้แกเลยไม่ค้นห่อปกตินะเวลาไปทำงานอะแกค้นห่อ อันนี้แกมองงานแล้วแกว่า มันไม่เยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตากล้องค่อยออกไปซื้อให้ กะว่าให้มันเสร็จไปเลยวันนี้พรุ่งนี้ได้ ถอดหาง ใส่เครื่องตัดหญ้า เพราะงานคิวตัดหญ้ายังเหลือเยอะเลยค่ะ แปลงนี้รกเร็วนะคะเนี่ยเห็นไหม รกอย่างเร็วเราเพิ่งตัดมาตัดก่อนฝนมาเนี่ย แต่ว่าพูดยากเขาตัดปีละครั้ง ปีละครั้งนี่ค่าตัดนี่เขา ไม่ได้หักลูกน้องนะเขาจ่ายเองเจ้าของสวนอะ แต่นั่นแหละถ้าลูกน้องอยากตัด2 ครั้งก็ อีกรอบก็ ลงทุนเอง เขาเรา นี่นะคะ แล้วที่บอกว่าเร็วเพราะว่าเราตัดอย่างเดียวเราไม่ได้ซอยนะเฮ้ย ซอยด้วยพูดผิด ส่วนมากอ่ะไม่ค่อยได้ซอยเพราะว่า เขา ให้ลูกน้องเขาเหวี่ยงรอบต้นเอง ถ้าเราซอยว่าวิ่งครั้งเดียวที่เหลือให้ลูกน้องเขาทำของเขาเอง น้ำมันเขาออกให้ เออ ไม่ซอยอ่ะไม่ซอย จำได้ เพราะว่าช่วงที่มาตัดคือเขาเหวี่ยงรอบต้นกันเองแล้ว เพราะว่าไม่เคยซอยนะเคยซอยครั้งเดียว ตอน ยางยังอ่อนอยู่ยางยังไม่ได้ตัดคือ ครั้งเดียวแหละ ที่เหลือไม่ซอยเพราะว่ามัน200 ไร่มัน60 50 กว่าชั่วโมงเกือบจะ60ก็ ตัดได้แบบ จำเองลืมเองตากล้อง แล้วแปลงนี้นะคะ การทำงานเนี่ยการจดงานเนี่ยเช้ามาเนี่ยนะน้าแกต้องจดเลยว่าแกลงกี่โมงแกกลับกี่โมงชัดเจนในทุกวันเลยมาวันที่เท่าไหร่ มาลงงานกี่โมงเลิกงานกี่โมงพอเวลาส่งบิลปุ๊บเราเขียนว่าส่งมาเพราะว่าเขา ต้องการความชัดเจน เขาถามมันงวดที่แล้วครั้งที่แล้วไปก็58 ชั่วโมง เขาบอกเอ้ยมันเยอะจังอ่ะบอกมันไม่เยอะนะคะเพราะปกติก็ประมาณเนี้ยทำทุกปี ก็เท่านี้พี่ไปดูได้เลยแล้ววันนั้นเขาเขียนแบบ อันนี้ลูกเขาดูแลช่วงลูกดูแลช่วงแม่ดูแลไม่ไอ้นี่ไหลเขาให้ลูกดูแล ก็ ดูได้เลยบัญชีหนูมีย้อนหลังเป็น10 ปี เขาบอกว่าแพงลองถามลูกน้องเขาว่ามาวันไหนอะไรยังไงก็ชัดเจนให้ทุกรอบนะคะ เราชัดเจนให้เราทุกรอบ พอนั้นเสร็จ คนบ่น เราก็บอกไม่เป็นไรปีหน้าถ้าไม่จ้างเราก็จ้างรถคันอื่นได้เราไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าใครทำได้เร็วกว่าเราก็ไม่ว่า เขามีสิทธิ์เลือกใช่ไหมคะเจ้าของสวนเราก็ไม่เป็นไร พี่ผู้จัดการบอกไม่เอาคันนี้แหละ บอกมันไม่เป็นไรจริงๆหนูไม่ว่าเลยจริงๆนะคะถ้าเขามีสิทธิ์เปลี่ยนนะคะ เราก็ไม่ได้ทำสัญญาเขาไว้ว่าเนี่ยต้องจ้างเรานะ กี่ปีกี่ปี นี่ก็แล้วแต่ เราก็ดูกันว่าปีหน้าจะจ้างเราไหมถ้าไม่จ้างก็ไม่เป็นไร อันนี้เจ้าของสวนข้างๆหน่อยมาทำไม ตากล้องบัง ไม่ใช่เจ้าของสวนใคร สวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะแล้วเจอเกียร์ข้อสวนขอบคุณที่ร่วมกดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ